สวัสดีครับ ผมเต้ BettaHub นะครับหามุมก่อน นี่ วันนี้พามา เยี่ยมบ้าน ฟาร์มรุ่นพี่ก็คือฟาร์มทีมงานครับที่นี่ ดูบรรยากาศรอบหลัง
ผ่านไหมเนี่ยบาง
ช่วยกัน ทำปลาส่งนี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีปลาอะไร กับด้านไงเนี่ย เอเลี่ยนเขียว ดูเขียวหน่อย นี่ เนี่ย สวยงาม เอเลี่ยนเขียวตัวนี้ 1.3 ละ3ละตัวนี้3ละ ประมาณ3ละ เอเลี่ยนเขียวตัวนี้สวยตัวนี้สวย
มันน่าจะไม่ร้อยหรอกพี่
ทำปลาต้องมีทีมงานครับ
น่าจะประมาณ90 70เลย
เอเลี่ยน
900
โอ้นี่เอเลี่ยนเทา
มันจะใหญ่กว่านี้
เทาสวยเทาสวย
ทรงมันจะเหมือนปลา มันจะเหมือนปลาหมอเลย เลือดร้อยอ่ะ ทรงเหมือนปลาหมอ ดูไม่เหมือนปลากัดเลย
นี่เอเลี่ยนเทาสวยฮะ สวยเลยสวยเลยอันนี้สวยเลย ใช้ได้ใช้ได้ เอามาทำเองครับบอ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ ชอบสีเทาครับ ดูต่อดูต่อ เนี่ยเยอะครับเยอะ ไอใบที่ใส่นี่คือ ไผ่น้ำครับ หรืออะไรวะหญ้าโป่งหญ้าอะไรเนี่ยหญ้าโป่งอะไรสักอย่างฮะ28นี่ฮะ ตักขาบ่อเลย สวยสวยสวย เอาไปเลี้ยง สวยนะเนี่ย
เพราะบ้านเราหรอก
เยอะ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  นี่เลี้ยงน้ำใสนะไม่มีนะน้ำหมักไม่ต้องไม่ต้อง ที่นี่เลี้ยงน้ำ ใช้น้ำดูดขึ้นมาจากนู่นเนาะ เนี่ยบ่อขุดนะเนาะเนี่ยฮะ พาไปดูบ่อขุด ใช้ปั๊มดูดขึ้นมา ดีที่สุดเลยเนี่ยนี่ เนี่ยพาไปดูเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ตอนบนน้ำอยู่เนี่ยฮะ เนี่ย ใช้ปั๊มดูดขึ้นมาใช้ ก็มหาวิทยาลัยมศเทคโน ราชมงคลเทคโนสุรนารีโคราชมาชื่อเต็ม ก็ มาวัดค่า pH น้ำ ค่า pH ก็ เป็นค่าที่เป็นแหล่งกำเนิดของ ปลากัดพอดีเลย บ้า เลี้ยงแบบ สบายเลย นานๆทีจะใช้น้ำหมักก็ต่อเมื่อพวกแฟนซีอะไรเงี้ยแต่ ไม่ได้ใช้น้ำหมักหรอกใช้ใบหูกวางนิดหน่อย เนี่ยใช้ได้เป็นปีอยู่เป็นปี คือโชคดีที่เกิดที่ แหล่งน้ำที่ดีแล้วก็ได้ค่าน้ำที่พอดี ปลาเห็นไหมปลาไม่มีน้ำหมักฮะ ค่า pH มันแบบ เหมาะสำหรับปลากัดเลยอ่ะ นี่แกทำส่งต่างประเทศนะมีลูกค้าประจำ ผมก็มาให้แกช่วยทำเพิ่มเพราะว่า ผมก็มีลูกค้า นี่มาดู แฟนซีก็เริ่มมีแล้ว ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกให้แกทำแฟนซี ล้อหลอก เพราะว่าแฟนซีก็ ป๋าผมไม่ไหว ไม่พอไม่ไหวไม่พอ สีเทานี่ เอเลี่ยนเทา ขายไม่แพงครับขายไม่แพง อันนี้พวกแบ็กโก นี่ พวกแบ็กโก แบบเกล็ดคมคมงานดีๆนะไม่แบบไม่ใช่ตะเกียบ ขาดแหว่งวิ่นเว่นอะไรนะ ก็เต็มที่ไม่เกิน300ครับ คือเกรดคัดประกวดได้เลยอ่ะ อันนี้บ่อเพาะบ่อเพาะดูบ่อเพาะเขา ให้ดูบ่อเพาะไง นี่คือบ่อเพาะเขียนไว้ด้วยนะเนี่ย เห็นไหมว่าคอกไหนเป็นคอกไหนเนี่ย เขาจดนะฮะ นี่ บ่อเพาะนี่ ดูยาวไปนู่น ต่อครับเมื่อกี้สายเข้า บ่อเพาะนี่ในบ่อเพาะมีอะไร ก็มีไผ่น้ำ กับน้ำแค่นั้นแหละฮะ ปิดฝาปิดอันนี้ไว้ กันเศษฝุ่นอะไรลง แค่นี้เองนี่สตูดิโอถ่ายรูปนี่ นะมีหลอดไฟ หนึ่งหลอด ดูนะเสียบปลั๊กทำให้ดู เสียบปลั๊ก โบ๊ะ จบ เนี่ย น้ำเลยปิ้ง เนี่ยแค่นี้เองฮะ ดูถ่ายรูป แล้วก็หามุมไฟเอา นี่ต้องปิดไว้นะมันกันมันโดด ปลาป่ามันโดดเนาะ นี่มีรหัสคอกด้วย 541B 540B นี่ เดี๋ยวดู ปลาป่าเนี่ยก่อนมันกลางมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ปลาป่าพวกเอเลี่ยนอ่ะ ผมว่ามันสำหรับผมความรู้สึกผมชอบมากกว่า เอเลี่ยนหรือไฮบริดอันเดียวกันเนาะ ผมชอบมากกว่าพวก ป่าแท้ป่าใต้ป่า ภาคกลางป่าอะไรเงี้ยผมว่า มันก็สวยแต่ว่าผมสีสันของเอเลี่ยนผมว่ามันแบบ มันโดดเด่นเฮ้ยไม่เห็นกันไงวะ มานี่ มานี่นี่ ปลาฟอร์มนี่แกเอามาฟอร์มในวิธีฟอร์มก็เงี้ยอันนี้คือยังไม่ค่อยเล่นไม้นะ เดี๋ยวสักพักก็ต้องคือทำไปบ่อยเดี๋ยวก็สู้ เอียงตัวละเอียงตัวละเอียงตัวละอ่ะหันไปเจอกัน ไหน ดูให้ดู คมคม คมคม ยังไงเป็นไง สวยนะสวยนะ เดี๋ยวแอบถามราคาหลังไมค์ให้ ใครถูกใจก็ทักมาเลยครับนี่มี3สีนะน้ำเงินเขียว แล้วก็เทา ส่วนตัวเมียขายไหมก็น่าจะขายแล้วครับเพราะว่าขายหมดแหละครับผมว่า อันนี้ตัวเมียโมโกโมโก งงใช่ไหมงงใช่ไหม ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ผมกำลังมีโครงการครับ เกริ่นๆไว้ก่อน คือพัฒนาเป็น คือจะทำแกเอเลี่ยนเนาะแกเก่งสายไฮบริดสายป่าเนาะ ผมก็ทางแฟนซีเนาะก็เลย กำลังเริ่มลอง mix กันอยู่ ให้แกเอาเข้าไว้เดี๋ยวผมก็เอาเข้าไว้แล้วก็เดี๋ยวมาไขว้กันนี่ อันนี้เป็นโครงการลับกำลังทดลองไม่รู้จะสำเร็จไหม ก็คือทำมาแล้วชุดหนึ่งมันก็ได้เป็น เหมือนเอเลี่ยนสมุไรอ่ะไล่ไปประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่าหยุดทำต่อก่อนช่วงนั้นเพราะว่า หน้าหนาวพอดีเลยไม่ได้ทำ เป็นเลี่ยนสมุไร ก็ใช้ได้ฮะคล้ายๆแบ็คคอปโกครับแต่มันยังไม่โก มันเป็นเหมือนปลาดำ แล้วก็ ติดเกล็ดสมุไรอ่ะ แต่มันยากครับเอเลี่ยนยากอย่างหนึ่งเอเลี่ยนเข้าแฟนซียากอย่างหนึ่งก็คือ มันคุมลายยากฮะเนี่ย พอเราไปหนักแฟนซีเนี่ยสาระมาเลยไหม พอเราไปหนักแฟนซีเนี่ย ลายเอเลี่ยนมันจะหาย เนี่ยลายเงี้ยลายเนี่ยลายที่เขาเรียกลายมันอะเอกลักษณ์ของมันอะลายไฮบริดเนี่ยมันหาย พอเราไปหนักทางไฮบริดเอเลี่ยน สีแฟนซีก็หายเนี่ยคือตอนนี้มันคุมยากนิดนึง ก็เลยเขาเรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับ ก็เลยไม่ได้โชว์ไม่ได้พูดอะไรให้มันแบบพอเป็นจำนวนสัก พอได้ก่อนอะเดี๋ยวจะเปิดตัวโชว์เหมือนกัน คนเรามันต้องพัฒนาอยู่ตลอดครับ นี่ สังเกตถ้าใครสังเกตใครที่เคยเอา Black Cock Gold ผมไปนะ ดำมุกทองอ่ะ มันจะมีบางตัวที่มันลอกมาแล้วกระโดงอ่ะจะเป็นลายอย่างเงี้ยแหละ กระโดงหรือหางอะไรเงี้ยนั่นแหละ มีเลือดปลาป่าอันนั้นคือคอกลูกที่ผ่านเอเลี่ยนมาด้วย ผ่านไฮบริดมา เขาเรียกลายเลยนะผมก็ไม่แน่ใจ ลายเอกลักษณ์มันอะลายของมันอะ ถ้าดูดีๆไปสังเกตดูคลิปเก่าๆดีครับมันจะมี Black Cock Gold อยู่ชุดหนึ่ง ก็คือเป็นลาย พอทำไปอีกปุ๊บอ่ะผมทำต่อไปแล้วฮะ มันก็ไม่เป็นแบบอย่างที่ต้องการมันก็หลุดไปเป็นแฟนซีไปเลยลายหายกลับมาเข้าเอเลี่ยน แต่ครอบครัวหายอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมต้องพยายามทำให้มันลงตัวก่อน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยว ถ้าหาภาพเจอก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปถ้าหาภาพไม่เจอก็ ไม่ได้ขึ้นนะ แต่ ผมเคยขายปล่อยเคยแบ่งไปอยู่มันได้มาไม่กี่ตัวหรอก10 กว่าตัวแล้วนั้น เพราะว่าเวลา ยีนสปีชีส์มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ลูกมันได้น้อยพวกเอเลี่ยนพวกปลาป่ากับแฟนซีผสมกันอะ ลูกมันได้น้อยบางทีก็ลูกตายเหมือนยีนมันไม่ค่อยเข้ากันอะไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยมั้ง คนละสปีชีส์อะไรประมาณนี้ เขียวเขียวดูเขียวบ้าง เขียวมันสะท้อนแสงเว้ย เหลี่ยมอะเหลี่ยมซ้อนไฟ ดูเขียวดูเขียว ชัดไหม นี่ ปลาเขียวนี่ยังตัวเล็กอยู่นะไซส์ 1.0 นะ 1.0 โอ้โหสวยสวยตัวนี้สวยเขียวก็สวยแฮะ สวยเลยฮะ สุดยอดแห่งความคมครับ ใครอยากดูเครื่องคมๆไหมนี่ดูเอเลี่ยนไฮบริดนี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าคม นะ คือใช้น้ำตึงเครื่องตึงกระโดงตึงหางตึงฮะ ตึงเป๊ะ ไม่มียับไม่มีย้วยไม่มีหย่อน ไม่มีพับไม่มีหงิกไม่มีงอเห็นไหมหัวโค้งนี่หัว bullet ดูหัว bullet เนี่ย นี่เดี๋ยวไหนๆนะก็มาพาดูให้เปรียบเทียบเป็นแฟนซีเลยแล้วกัน เกรดประกวด นี่ เปรียบเทียบเป็นแฟนซีนะ หัวปลาต้องเนี่ยหัวโค้งนี้นะฮะนี่เห็นไหม ดูใกล้ๆดูใกล้ๆหัวต้องโค้งมนแบบนี้เนี่ยโค้งลงมาเนี่ยเขาเรียกทรง bullet หรือหัวกระสุน โค้งลงมาอย่างเงี้ย หันมาสิลูก นี่ โอ้ย เดี๋ยวเอาเหลี่ยมอื่น กำลังจะพากข้างหน่อยเหลี่ยมนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เหลี่ยมนี้มัน นี่ มาทีก็สาระไปเลย เอาเหลี่ยมไหนดีวะ เหลี่ยมนี้ก็ได้ นี่แหละ เอาตัวบัง มาดู ไอ้นี่ไม่สวยหัวไม่สวยหัวไม่สวยสักตัวเมื่อกี้ นี่ได้นี่ได้นี่ได้นี่ หัวมันต้องโค้งลงมานะฮะ เห็นไหมหัวโค้งอ่ะ หน้าปลาไม่งอขึ้น นี่นะคือจุดหัวก่อน ดูจุดหัวก่อน อันนี้เกือบดีอันนี้เกือบดีอันนี้ยังไม่โค้ง นี่มันต้องโค้งแบบนี้เห็นไหมโค้งลงมาเห็นไหมนะฮะ นี่หน้าปลาไม่งอ ชายน้ำเนี่ยเห็นไหมชายน้ำนะ45 องศาลาดเอียงมา ลาดเอียงไปข้างหลังแล้วก็ต้องตึงแบบนี้นะ คือถ้ายับหย่อนหงิกงอไม่ได้นะฮะต้องตึงแบบนี้นี่ ตึงแบบนี้นี่ ส่วนกระดงใช้กันไม่ได้ฮะกระดงของแฟนซีเป็นโมฮอคหางเป็น C shape ใช้ไม่ได้ฮะแต่ให้ดูในการตึงของไอเนี่ย ของเครื่องคีบต้องประมาณนี้ตะเกียบทิ้งตรงดิ่งลงมาแบบนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมตะเกียบเท่ากันสองฝั่งทิ้งตรงดิ่งลงมา นี่คือ ทรงมาตรฐาน ก็ถ้าเจาะลึกเข้าไปก็ก้านหางแตก4ฮะแตก2แตก4แตก2จะเป็น PK แตก4เป็น HMPK ก้านหางมันแต่ว่า ประกวดแค่แตก4แตก2ได้ก็ดี ครับผม แล้วก็ จุดอีกจุดหนึ่งที่คนไม่ค่อยมองก็คือเหงือกนะฮะ เหงือก เวลามันกลางอ่ะ ให้เหงือกซ้ายขวาเปิดสุด เปิดกลางสุดและเท่ากันเปิดเท่ากัน นี่คือบางคนแบบไม่สังเกตเวลาคัดปลาส่งคือส่งแต่ทรงส่งแต่อะไรแต่ไม่ได้ดูที่เหงือกบางทีถ้าเผื่อปลามันสวยกันวัดกันมากๆแบบสูสีกันนะ มันก็ต้องวัดองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเหงือกก็ต้องวัด เหงือกเอ้ย ความตึงเอ้ยใช้น้ำเอ้ยอะไรพวกนี้เขาวัดหมดแล้วก็ไซส์สุดท้ายก็จะไซส์ ใหญ่กว่าได้เปรียบ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เอเลี่ยน มีเอ้ยนี่เอเลี่ยนทอง นี่ ไอ้ยา เอ้ยตัวนี้สวยว่ะ พี่ต่ายเครื่องเหลืองนี่อะไรอ่ะ ไอ้ปลาเครื่องเหลืองอ่ะ อ๋อตายแก้มเหลือง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ไอ้เครื่องเหลืองมันสวยดีว่ะ โอ้โหโอ้โหคึกจัดเลยคึกจัดเลย อันนี้เอเลี่ยน copper gold ตอนนี้น่าจะยังไม่มีจำนวน อันนี้เขาประกวดสวยดีนะ สีหนัก ก็ สนใจก็ทักมาครับไลน์ดีครับ tae ครับ2828ก็เขียวน้ำเงิน เทา ส่วนราคาเดี๋ยวขึ้นให้ที่หลังเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะ ก็ ยังไม่ได้ถามกันเลยเท่าไหร่ แต่จะมาคัดส่งไว้ก่อนแล้ว <laughs> คัดส่งเขาสีเทา สีเทาก็สวยแต่สีเทาจะแพงกว่าสีอื่นนะฮะเพราะว่า ทำยากกว่าสีอื่น เพราะอะไรยังไม่รู้ไม่เคยลอง ถ้ารู้เราจะมาบอก แต่เขาว่าสีเทาทำยากที่สุด สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ จะใช้กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ กลับสวัสดีครับ